สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะในทุกวันพุธที่วิวจะนำเอาบทละครเรื่องรามเกียรติ์ฉบับพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 มาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะพูดไม่ผิดแล้วนะคราวนี้สำหรับวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวของกำเนิดตัวละครตัวละครหนึ่งค่ะ ซึ่งทุกคนเนี่ยชื่นชอบกันมากๆเลยนะคะ หลายคนขอเข้ามาว่าเมื่อไหร่จะเล่าเรื่องตัวนี้สักทีก็เรื่องราวมันต้องดำเนินมาเรื่อยๆไงและในที่สุดหลังจากที่เราไปเว่นเวอร์ออกนอกเรื่องออกนอกทะเลมานานเราก็ดำเนินมาถึงกำเนิดของตัวละครตัวนี้แล้วค่ะ ซึ่งขอบอกเลยว่าถ้าใครอยากฟังตั้งแต่ตอนแรกนะคะ สามารถกดไปดูได้ตรงนี้เลยค่ะวิวทำเป็น playlist ไว้ให้แล้วนะคะ ส่วนใครที่แบบว่าเฮ้ยกว่าจะมาถึงตอนนี้ก็นานมากใช้เวลา 1 ปีด้วยกัน ดังนั้นอยากฟังรวดเดียวจบพรึบเลยก็ตรงนี้เช่นกันค่ะวิวเคยเล่าไว้แค่ 10 นาทีเท่านั้นนะคะ จบเรื่องเลยในคลิปเดียวจ้ะสำหรับวันนี้นะคะไม่ต้องเว่นเวอร์ไปไกลเพราะว่าดูกันมาถึงตรงนี้น่าจะกดติดตามวิวครบทุกช่องทางแล้วใช่ไหมคะ ไม่หลอกกันใช่ไหมกดติดตามครบทุกช่องทางแล้วจริงๆใช่ไหมโอเคนะ ถ้าพร้อมจะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ความเดิมจากตอนที่แล้วนะคะ เราพูดถึงการไปจองถนนของหนุมานใช่ไหมคะ แล้วก็ไปเจออุปสรรคอะไรปัญหาอะไรบางอย่าง มีผู้หญิงบางคนเข้ามาก่อกวน นั่นก็คือนางสุพรรณมัจฉานั่นเอง ทีนี้พอหนุมานลงไปต่อสู้กับนางสุพรรณมัจฉาก็ไม่ได้ต่อสู้แบบต่อสู้ชกต่อยอะไรกัน แต่ว่าเป็นการต่อสู้กันด้านอื่น ซึ่งหลังจากที่ต่อสู้กันเสร็จเนี่ยหนุมานก็สะบัดก้นกลับไปนะคะ จากเหตุการณ์นี้ค่ะส่งผลให้เกิดอะไรบางอย่างขึ้นกับนางสุพรรณมัจฉานะคะ ก็คือนางเกิดท้องขึ้นมาค่ะ ทีนี้ท้องมาแล้วเนี่ยจะกลับไปที่อยู่ของตัวเองก็ไม่ได้ เดี๋ยวทศกัณฐ์มาเช็คว่าแบบภารกิจสำเร็จไหมลูกรัก แล้วจะพบว่าลูกท้อง แล้วแบบแค่เป็นผู้หญิงสมัยก่อนท้องไม่มีพ่อก็แย่แล้วนะ นี่ท้องกับใคร ท้องกับศัตรูอีก งานก็ไม่เสร็จท้องก็ท้องโอ้เดี๋ยวพ่อด่าแน่นอนนะคะ ดังนั้นค่ะสุพรรณมัจฉาก็เลยตัดสินใจว่าไม่ได้ฉันต้องไปเอาลูกออก โชคดีเป็นของเหตุการณ์ในวรรณคดีไทยนะคะ ที่ลูกเนี่ยจะโตไวมากคลอดไวมากท้องแป๊บเดียวตัวโตแล้วอะไรอย่างนี้ ดังนั้นนะคะ การไปเอาลูกออกของนางสุพรรณมัจฉาก็เลยไม่ถือเป็นการทำแท้งค่ะ แต่เป็นการไปคลอดลูกนะคะ นางสุพรรณมัจฉาค่ะกระเสือกกระสนขึ้นไปบริเวณชายหาดแห่งหนึ่ง ไปถึงตรงนั้นก็ตัดสินใจว่าที่นี่แหละที่ที่ฉันจะมาสำรอกลูกออกมา คือนางสุพรรณมัจฉาน่าจะคลอดลูกแบบสำรอกออกจากปากนะคะ คล้ายๆกับที่แม่หนุมานเนี่ยคลอดหนุมานทางปากนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทำไมต้องคลอดออกจากปากนะคะ แม้ว่านางจะมีขาก็ตาม คือตอนแรกทุกคนเข้าใจว่าสาเหตุที่ต้องสำรอกออกเพราะว่านางมีหางไม่มีขาใช่ไหมไม่ใช่เลยนะคะ หลังจากที่นางกระเสือกกระสนขึ้นไปบนบริเวณชายหาดนั้นค่ะ นางก็คิดว่าเราเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวจะคลอดลูกในสมัยโบราณมันก็เป็นเรื่องใหญ่นะ เราจะรอดหรือเปล่าเราจะอะไรหรือเปล่า เราต้องขอความช่วยเหลือแล้วแหละ โชคดีจริง ๆ เลยที่สามีของเราเนี่ยเป็นถึงทหารพระนารายณ์ดังนั้นลูกของเราจะต้องเป็นลูกที่มีบุญ นางสุพรรณมัจฉาคิดได้อย่างนั้นก็เลยยกมือขึ้นไหว้ค่ะ แล้วก็ พูดกับเทวดานางฟ้าต่างๆว่าเทวดานางฟ้าช่วยข้าด้วยข้าจะคลอดลูกแล้วประหนึ่งนางซินเดอเรลล่าเรียกหานางฟ้าแม่ทูนหัวนะคะเทวดานางฟ้าอะไรทั้งหลายบนสวรรค์เนี่ยเห็นว่านางสุพรรณมัจฉาจะคลอดลูกแล้วลูกเนี่ยจะต้องโตมาเป็นทหารของพระนารายณ์แน่ๆดังนั้นนะคะเหล่าเทวดานางฟ้าก็เหาะกันลงมาเต็มเลยเหาะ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 ลงมาประชุมรวมกันที่บริเวณชายหาดแห่งนั้นค่ะพอมาประชุมรวมกันเสร็จนะคะก็เข้ามาห้อมล้อมนางสุพรรณมัจฉาต่างๆแต่ละคนก็ทำหน้าที่นู่นนี่นั่นเดาว่าคงเป็นการแบบเซตห้องฉุกเฉินเหมือนแบบห้องคลอดฉุกเฉินกันบริเวณชายหาดนะคะคนนี้ก็เข้ามาประคองคนนี้ก็ทำนู่นทำนี่ทำนั่นสุดท้ายนะคะด้วยความช่วยเหลือของเหล่าเทวดาทั้งหลายนางสุพรรณมัจฉาก็เลยคลอดลูกออกมานะคะด้วยวิธีสำรอกออกมาเป็นลูกชายหน้าตาเหมือนหนุมานเป๊ะตั้งแต่หัวจดเท้าเป็นลิงเผือกแต่เหมือนกับตัวเองนิดนึงคือมีหางเป็นปลานะคะก็คือเป็นลิงทั้งตัวแหละแล้วก็มีหางปลามาข้างหลังใช่ไหมและอีกข้อหนึ่งที่เหมือนกับหนุมานคือทันทีที่คลอดออกมานะคะไม่ได้เป็นลิงน้อยตัวเล็กแบบลิงอ้อแอดูดนมอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เลยนะคะคลอดออกมานะคะบึ้มกลายเป็นลิงผู้ใหญ่อายุได้เหมือนกับลิงที่อายุ16ปีนะคะดังนั้นก็โชคดีของนางสุพรรณมัจฉาแล้วแหละที่ใช้วิธีคลอดออกมาจากปากนะถ้าคลอดออกมาจากข้างล่างก็คงนะไม่ต้องให้อธิบายให้เห็นภาพหรอกโอเคนะนั่นแหละค่ะหลังจากคลอดออกมาเสร็จนะคะนางสุพรรณมัจฉาก็มีความแบบว่าเอาลูกมาอุ้มไว้กับตักแล้วก็แบบโหลูกน่าสงสารจังเลยที่อุตส่าห์เกิดมาเป็นลูกแม่เป็นลูกชายด้วยแต่แม่ไม่มีโอกาสได้เลี้ยงดูคือถ้าแม่อยู่เลี้ยงดูเราเนี่ยเดี๋ยวพ่อของแม่หรือว่าทศกัณฐ์มาเช็คเนี่ยนะอาจจะเกิดราชภัยได้ดังนั้นแม่จำเป็นจะต้องทิ้งลูกไว้ตรงนี้แม่ขอจากไปก่อนนะลูกรักแต่ว่าลูกเนี่ยแม่ขอให้จำไว้แค่อย่างเดียวก็พอนะคือแม่อยากให้ลูกจำไว้ว่าพ่อของลูกเนี่ยชื่อว่าหนุมานเป็นทหารของพระนารายณ์ถ้าเจอเมื่อไหร่ก็เข้าไปกราบไหว้พ่อซะนะลูกโชคดีเป็นของฝั่งพระรามนะคะที่นางสุพรรณมัจฉาเนี่ยสั่งลูกว่าพ่อชื่อหนุมานเป็นทหารพระนารายณ์ซึ่งตอนนี้อวตารเป็นพระรามถ้านางสุพรรณมัจฉาไม่สั่งแบบนั้นแล้วกลับกันนะไปสั่งแบบอ๋อจำไว้นะลูกว่าแม่เนี่ยชื่อสุพรรณมัจฉาพ่อของแม่ชื่อทศกัณฐ์ลูกเป็นหลานของทศกัณฐ์แห่งกรุงลงกาเดี๋ยวในอนาคตเรื่องพลิกแน่นอนนะคะแต่ตอนนี้เรากลับไปที่ประเด็นหลักของเราก่อนนางสุพรรณมัจฉาสั่งลูกไว้ได้แค่นี้ค่ะแล้วตัวเองก็ทิ้งลูกเอาไว้ที่ริมชายหาดแล้วก็กลับที่อยู่ไปนะคะฝั่งมัจฉานุค่ะก็อยู่ที่ริมชายหาดตั้งแต่นั้นมา
โหยหา ความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
ตัดภาพไปที่เมืองบาดาลค่ะจำกันได้ใช่ไหมเมืองบาดาลที่เราพูดถึงไว้เมื่อแบบนานแสนนานมาแล้วร่วมปีที่แล้วได้นะคะก็เป็นญาติห่างๆกับทศกัณฐ์ตอนนี้คนที่ปกครองเนี่ยชื่อว่ามายราบมายราบนี่เป็นยักษ์ที่เก่งกาจมากและได้รับคำสั่งจากพ่อไว้ก่อนที่พ่อจะตายข้อเดียวเท่านั้นคืออย่าไปยุ่งกับทศกัณฐ์จำได้ใช่ไหมหลังจากเหตุการณ์นั้นค่ะมายราบก็ปกครองบ้านเมืองมาอย่างยาวนานนะคะแต่ว่าไม่มีลูกเป็นของตัวเองสักทีวันหนึ่งค่ะมายราบกำลังนอนหลับเพลินๆอยู่มายราบฝันนะคะฝันว่ามีเทวดาเนี่ยเหาะเอาดวงแก้วมาให้ แล้วก็เหาะจากไปไมยราบหยิบดวงแก้วมาแล้วมีความสุขมากเช้าวันรุ่งขึ้นค่ะพอตื่นขึ้นมาแน่นอนนะคะในเรื่องรามเกียรติ์เวลาใครฝันอะไรแปลกๆก็จะต้องไปปรึกษาโหรให้โหรทำนายฝันอะไรต่างๆใช่ไหมโหรก็ทำนายฝันให้ไมยราบค่ะบอกว่าโอ้ยท่านไมยราบนี่เป็นฝันที่ดีมากท่านจะได้ลูกบุญธรรมแล้วเป็นลูกชายที่เก่งกาจมากเปรียบเสมือนแก้วมณีที่ได้มาอยู่ในมือเลยไมยราบนะคะดีใจมากประกอบกับจังหวะนั้นค่ะเทวดาก็ดลใจให้ไมยราบเกิดอยากไปเที่ยวทะเลขึ้นมากระทันหันไมยราบก็แบบอุ้ยฉันจะได้ลูกชายดีใจจังเลยฉันออกไปเที่ยวดีกว่าออกไปเที่ยวเพื่อเฉลิมฉลองการมีลูกของฉันว่าแล้วนะคะไมยราบก็จัดทัพใหญ่โตค่ะแหวกน้ำขึ้นจากบาดาลขึ้นมาบริเวณริมชายหาดกะว่าจะไปเที่ยวชมนกชมไม้อะไรต่างๆก็เที่ยวชมนกชมไม้อะไรมาเรื่อยๆนะคะปรากฏว่ามาถึงชายหาดค่ะบังเอิญว่าเป็นชายหาดที่มัจฉานุอยู่พอดีนะคะไมยราบมองไปนะคะก็แบบฮะนั่นคือตัวอะไรอะลิงประหลาดสีขาวๆมีหางเป็นปลาอู้ดูออร่าวิงวิงมากเลยมันจะต้องเป็นตามคำทำนายแน่ๆเลยมันจะต้องเป็นคำทำนายว่าฉันจะได้มีลูกบุญธรรมแน่ๆเลยโถ ว่าแล้วเข้าไปคุยหน่อยดีกว่าว่าไงจ้าเจ้าลิงน้อยเจ้าเป็นใครมาจากไหนมาอยู่ทำอะไรตรงนี้มีพ่อมีแม่หรือเปล่านะเรามัจฉานุนะคะเล่นอยู่แถวนั้นเห็นมียักษ์ผู้ใหญ่ตนนึงเนี่ยมาทักทายก็ตอบไปตามภาษาซื่อนะคะประมาณว่าอ๋อข้าเองข้าชื่อมัจฉานุแม่ข้าชื่อสุพรรณมัจฉาแม่ข้ามาทิ้งข้าไว้ตรงนี้บอกว่าให้ดูแลตัวเองลืมบอกไปว่าพ่อชื่อหนุมานถ้าบอกนี่เรื่องพลิกเหมือนกันนะก็บอกไปแค่ว่าแม่ชื่อสุพรรณมัจฉานะคะฝั่งมายราฟังแบบนั้นเนี่ยก็ไม่ได้นึกเลยว่าสุพรรณมัจฉาเป็นญาติตัวเองลืมคิดสนิทรู้แค่ว่าอ๋อนี่เป็นเด็กกำพร้าคนหนึ่งซึ่งวิ่งเล่นอยู่แถวริมชายหาดดังนั้นนะคะมายราบก็เลยคุยกับมัจฉานุแล้วก็บอกว่าโถมัจฉานุอยู่คนเดียวเหงาไหมลูกมาเป็นลูกพ่อไหมพ่อเนี่ยไม่มีลูกเลยอยากได้ทายาทมานานแล้วมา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 อยู่กับพ่อมาว่าแล้วนะคะมายราบก็อุ้มมัจฉานุกลับวังไปเลยค่ะแต่ว่าระหว่างทางกลับไปถึงครึ่งทางนะคะมายราบก็คิดได้ประมาณว่าเอ๊ะถ้าเราเอามัจฉานุกลับไปที่วังเรานะมันจะดีหรอมัจฉานุเนี่ยเป็นลูกครึ่งปลานะน่าจะชอบอยู่กับน้ำหรือเปล่าเอายังไงดีนะเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้มาถึงหน้าด่านเมืองบาดาลนะคะมายราบก็เลยสั่งให้เหล่ายักษ์เนี่ยขุดสระน้ำใหญ่ๆแล้วก็ปลูกบัวเต็มไปหมดเลยแล้วก็บอกว่าอ่ะมัจฉานุอยู่เฝ้าบ่อบัวที่นี่ดีกว่าลูกเพราะว่าลูกเป็นปลานะซึ่งจริงๆเราก็ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่เพราะว่าบ่อบัวก็แปลว่าต้องเป็นน้ำจืดใช่ไหมแต่มัจฉานุเป็นปลาปลาอะไรปลาน้ำเค็มไม่ make sense เลยรับเด็กมาเลี้ยงแล้วไม่รู้จักดูรายละเอียดนะว่าแบบจริงๆแล้วสปีชีส์นี้มันควรจะอยู่อะไรยังไงแต่อย่างไรก็ตามนะคะมัจฉานุก็เลยอยู่ที่สระบัวตั้งแต่นั้นมาค่ะโดยมีคำสั่งของมายราบอยู่ข้อเดียวก็คืออยู่รักษาสระบัวนะลูกอยู่เล่นให้สนุกสนานเลยแต่ถ้ามีศัตรูเนี่ยจะบุกเมืองพ่อฆ่ามันเลยลูกนะนี่รับลูกบุญธรรมหรือซื้อหมามาเลี้ยงให้เฝ้าบ้านก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามมัจฉานุก็รู้สึกว่านี่เป็นบุญคุณมากๆที่อุตส่าห์เลี้ยงดู อ่ะก็มีข้าวมีน้ำให้กินแต่ก็ถือว่าเลี้ยงดูแล้วกันนะ มัจฉานุก็เลยรู้สึกว่าเป็นบุญคุณแล้วก็อาศัยอยู่ในสระบัวนั้นตั้งแต่นั้นมาค่ะส่วนมายราบซึ่งยังไม่ได้เลี้ยงมัจฉานุเลยแม้แต่วันเดียวก็สะบัดก้นกลับเมืองไปค่ะและทำให้วิวรู้สึกว่าคลิปวิดีโอในวันนี้ยาวพอสมควรแล้วเราควรจะตัดจบก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าดีกว่านะคะใครชอบไม่ชอบอะไรยังไงคอมเมนต์คุยกันด้านล่างแต่ถ้าชอบมากๆอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะใช่ไหมความสัมพันธ์ระหว่างคู่นี้เป็นความสัมพันธ์แปลกๆแบบนึงนะที่แบบว่าเฮ้ยเอาจริงก็ไม่ได้เลี้ยงอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้ทำตัวเป็นพ่อบุญธรรมไม่ได้อะไรทั้งสิ้นแล้วก็แบบอยู่ดีๆก็รับเด็กไม่รู้หัวนอนปลายเท้ามาเลี้ยงโดยไม่ได้คิดเลยว่าสุพรรณมัจฉานี่มันชื่อญาติตัวเองหรือเปล่าหรืออะไรยังไงแต่ก็รับมาเลี้ยงแล้วก็รับมาเป็นทายาทแบบไม่สอบถามอะไรทั้งสิ้นเลยก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยวเหตุการณ์นี้ก็จะไปส่งผลกระทบต่อชีวิตมายราบในอนาคตนะคะซึ่งก็จะเป็นอนาคตอันไม่ไกลเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวเราจะได้ฟังแล้วหลังจากที่ติดค้างเรื่องนี้มาแสนนานตอนที่พยายามเล่าเรื่องมายราบเป็นตอนแยกใช่ไหมแล้วก็บอกไว้ว่าอ๋อเดี๋ยวจะมาเล่าต่ออีกครึ่งนึงนะคะแล้วก็ไม่ได้เล่าเพราะว่าพอจะเล่าต่ออีกครึ่งนึงมันก็ปรากฏว่าโปรเจกต์นี้เข้ามาไงเป็นโปรเจกต์เล่ารามเกียรติ์แต่ต้นจนจบอยู่ก็เลยดองข้ามปีมาอย่างยาวนานขนาดนี้นะคะสัญญานะคะว่าคราวนี้จะเล่าเรื่องมายราบให้จบสักทีค่ะตามที่หลายๆคนติดตามมานะคะแม้ว่าเด็กหลายๆคนที่ติดตามมาจะแบบว่าใช้สอบไปถึงไหนแล้วเรียนจบไปถึงไหนแล้วก็ตามนะเอาเป็นว่าวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ